Good evening English time by Mazda อย่างที่คนรู้นะคะฉันเป็นคนที่ชอบเดินทางมาก ฉันไม่อยากอยู่กับที่ใจของฉันเนี่ยมันไปไกลมาก วันนี้เป็นวันที่ชาจะเดินทาง plan มานานมากจริงๆ การเดินทางครั้งนี้เนี่ยเจ้าแดง Mazda ของฉันเนี่ยพร้อมที่จะเดินทาง อ๋อ วันนี้เราจะเดินทางไกลนะคะ ซึ่งไกลมากเราจะไปหน้าปากซอย พอพูดถึงการเดินทางที่ไกลแล้วเนี่ย เราต้องมาพูดถึงนักเดินทางกันบ้าง และจะบอกก่อนนะคะว่าทุกๆคำที่เสนอเนี่ยจะเป็นคำนามหมดเลย คำแรกค่ะคือคำว่า tourist tourist T O U R I S T tourist แปลว่านักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนี่คือคนที่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ซึ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการท่องเที่ยวความทรงจำความสนุกนะคะ คือ tourist Many tourists have visited these historic buildings นักท่องเที่ยวจำนวนมากได้ไปเยี่ยมชมอาคารประวัติศาสตร์เหล่านี้ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า traveler traveler แปลว่านักเดินทางนะคะ T R A V E L L E R traveler เป็นคำนามเหมือนกันค่ะ For example, travelers like to learn about local culture. นักเดินทางชอบเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น คำต่อไปนะคะเป็นคำที่unique พิเศษขึ้นมาหน่อยคือคำว่า voyager voyager แปลว่านักเดินทางหรือว่านักผจญภัยคนผจญภัยก็ได้ค่ะ V O Y A G E R voyager. His father is the voyager who sailed across the Pacific last year. พ่อของเขาคือนักผจญภัยที่เดินเรือข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อปีที่แล้ว คำต่อไปค่ะคือคำว่า passenger passenger แปลว่าผู้โดยสาร คือ pass เนี่ยเราจะพูด pass เร็วๆ เป็น passenger ไม่ใช่ passenger อะไรเงี้ย passenger เน้นแบบเร็วๆคำหน้าคือ passenger passenger เออเร็วนานๆหน่อยอะตัวอย่างประโยคค่ะ There were fifty passengers on the plane. มีผู้โดยสาร ห้าสิบ คนบนเครื่องบิน เมื่อพูดถึงผู้เดินทางแล้วเรามาพูดถึงผู้นำทางบ้างดีกว่า คำแรกนะคะของผู้นำทางก็คือ navigator navigator N A V I G A T O R navigator แปลว่าผู้นำทางนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ The navigator said that the trip would take about seven hours. ผู้นำทางบอกว่าการเดินทางจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงค่ะคำต่อไปคือคำว่า guide guide G U I D E guide ถ้าเกิดทับศัพท์เนี่ยแปลว่าไกด์นั่นแหละ แต่อีกคำหนึ่งก็คือมัคคุเทศก์นะคะ หรือว่าผู้นำทางไกด์นะคะก็คือคนที่พาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ได้นำท่องเที่ยว อาจจะอธิบายสถานที่นี้ หรือว่าที่นี่มีอะไรอะไรเงี้ยคือคนที่นำทางเราได้ค่ะ นั่นคือ guide. A guide translated for the tourist. มัคคุเทศก์แปลภาษาให้กับนักท่องเที่ยว วันนี้นะคะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับนักเดินทางไปเยอะแล้วขอฝากแคปชั่นเก๋ๆไว้เลยค่ะ Remember that happiness is a way of travel, not a destination จาก Roy M. Goodman นะคะ ซึ่งแปลว่าจำไว้ว่าความสุขเนี่ยคือวิธีแห่งการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทางค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราค่ะ YouTube English Time Channel ค่ะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ว่าอยากเรียนรู้หมวดไหนคำอะไร คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Mazda ค่ะ ที่ทำให้วันของเรามีคุณค่า bye ไปไปหน้าปากซอยกัน Good evening English time by Mazda.